สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับเอนะคะ โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ วันนี้จะพามาชมรถรุ่น ativ ตัวสปอร์ตนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะอ่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบหก แรงม้านะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ ในส่วนของล้อนะคะก็ล้อจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะคะ มือเปิดและกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับตัวสปอร์ต เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะก็ พวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้แล้วนะคะค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะคะค่ะ มาพร้อมปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะก็ยังเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะสำหรับตัวเริ่มต้นของตัวสปอร์ตนะคะค่ะ ในส่วนของด้านท้ายสามารถใช้รีโมทนะคะ กดเปิดฝาท้ายได้นะคะค่ะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะก็ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะนะคะ ค่ะ ส่วนการเปิดปิดนะคะ ใช้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสสามารถกดเปิดปิดล็อกรถได้เลยนะคะสำหรับตัว ativ นี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าเก่าหรือลูกค้าต่างแบรนด์นะคะ เพียงมีสำเนารถ สอง ปีขึ้นไป หรือเป็นพนักงานอายุงานเกิน สอง ปีขึ้นไปนะคะ สามารถใช้สิทธิ์เริ่มต้นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ พร้อมกับแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัว อ่า สปอร์ตนี้นะคะก็ ดาวน์ต่ำนะคะ แล้วก็ผ่อนค่างวดถูกนะคะ คุ้มค่ามากๆสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถนะคะ ในรุ่นตัว ativ Smart นะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด สอง ห้า เก้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด สอง ห้า เก้า เก้า นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ